สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ มือนี้คลิปนี้ค่ะคำแก้วก็จะมานำเสนอแนวทางความฝันของตัวคำแก้วเองเนาะ ค่ะคำแก้วนี่ไม่ได้เล่าฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมมาประมาณสองเดือนเนาะค่ะ ก็คือไม่ได้ฝันอะไรที่น่าสนใจที่จะเป็นตัวเลขได้เนาะแต่ถ้าถามว่าฝันบ่อยไหมน่ะฝันตลอดค่ะ ฝันเรื่อยๆแต่มันเป็นความฝันที่จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง แล้วก็เป็นฝันธรรมดาไม่น่าจะมีอะไร ตื่นเต้นพอที่จะนำไปเสี่ยงโชคเป็นตัวเลขได้เนาะก็เลยไม่ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม แต่ก็จะมีเขยอีสานใต้เนาะค่ะที่ฝันบ้างแล้วก็เล่าฝันให้ ตอนแรกคำแก้วก็คิดอยู่ค่ะว่าฝันนี้จะเล่าดีหรือเปล่า เพราะว่าฝันออกมาแล้วตอนเช้าก็มาเปิดตำราดูเนาะบังเอิญว่าไปเปิดตำราดูแล้วในตำราบอกว่าเป็นฝันที่ที่ดีจะได้โชคได้ลาภอยู่ ก็เลยคิดว่าจะนำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปด้วยกันเนาะแล้วก็ช่วยกันตีเลขแปลเลข ก็ไม่เคยฝันแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ฝันลักษณะนี้ และตามตำราเขาก็บอกว่าฝันนี้จะมีโชคมีลาภก็เลย คิดอยู่ว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดี เพราะว่า อันดับแรกเลยเนาะค่ะ ที่ย่านที่กลัวนะคะ ก็คือย่านเลขบ่ออก ย่านเลขมันบ่ออกเนาะย่านท่านผู้ชมได้นำไปซื้อแล้วก็เสียเงินนำ ก็เลยคิดว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดี สรุปแล้วคุยกับเขยอีสานใต้ก็เลยว่านำมาแบ่งปันเป็นแนวทางดีกว่า ให้ท่านผู้ชมรับชม ถ้าชอบก็ค่อยพิจารณาเอาเนาะค่ะ ช่วยฟังความฝันคำเกี่ยวแน่เนาะค่ะ แล้วก็ตีเลขช่วยกันด้วย ค่ะคำเกี่ยวก็ฝัน อันนี้ฝันคืนวันพุธ คืนวันพุธค่ะ เมื่อวานวันพฤหัสก็คิดอยู่ว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดีเนาะค่ะ มามื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าแล้วก็ลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ คำแก้วนี่ฝันว่าคำแก้วน่ะ ไปกับคนหลายค่ะ หลาย มีทั้งคนรู้จักแล้วก็คนไม่รู้จักเนาะค่ะ แล้วก็มีการหามศพจะไปเผาไปป่าช้าในฝันเนาะ มีการหามศพไปป่าช้า แต่คนที่หามน่ะไม่ใช่คำแก้วเนาะ เป็นคนอื่น จะเป็นการหามแบบโบราณก็คือหิ้วก็ละขางเนาะสี่มุมสินะค่ะ เป็นแบบโบราณแล้วก็แห่กันไปคำแก้วก็ ย่างไปน้ำเพิ่นล่ะค่ะ ย่างไปน้ำเพิ่นแล้วก็ ย่างกับใกล้ๆกับศพที่เขาวางไว้โล่งมันเป็นโล่งธรรมดาบ่มีการประดับประดาหยังเป็นหีบไม้ธรรมดาเนาะ บ่มีการประดับประดาดอกไม้หยังก็บ่มีเนาะก็หิ้วกันไปแล้วก็ย่างไปก็รู้สึกว่าเหม็น ศพนั้นเหม็นมากเน่ามากค่ะ เน่าเหม็นเน่าเดินไปก็เป็นน้ำซึมออกมาจากหีบเนาะจากโลงศพเป็นกองสี่เหลี่ยมอะค่ะเรียกว่าหีบศพมาละค่ะมันก็ซึมออกมาเนาะบางทีก็ย่อยลงไปตามทางเนาะเหม็นเหม็นจนโตคำเกี่ยวนี้ในความฝันแทบจะอ้วกออกมาเนาะค่ะแทบจะอาเจียนออกมาย่างไปกับปิดจมูกไปเหม็นแล้วก็เลี้ยวเบิ่งไปก็เห็นแต่น้ำเหลืองน้ำน้ำที่ไหลจากศพอะค่ะมันย่อยไปนำทางเนาะค่ะแล้วเขาก็หิเข็นไป สักพักไงก็ไปหอดมันเป็นกองฟ้อนเนาะเขาตั้งไว้ แล้วเขาก็เอาศพนะขึ้นไปวางวางทั้งไม้ที่เขาหิ้วไปเลยไม้ที่เขาทำเป็นแพเนาะที่เขาหิ้วไปเนาะไปวางไว้ แล้วเขาก็เปิดหีบออกก็แปลกเนาะค่ะหีบเปิดออกได้เหมือนกล่องเลยเปิดฝาลงข้างๆได้คือกล่องเลยเนาะค่ะแล้วก็มองไป อุ้ยตอนแรกมองไปคำแก้วตกใจเลยเนาะค่ะเพราะว่าในฝันนะคือมันเห็นชัดหมดเป็นศพนอนอยู่เป็นศพ ผู้ชายเนาะค่ะพร้อม พร้อมค่ะพร้อมแห้งเลยอาจจะป่วยตายอะไรอย่างจากอย่างแล้วก็มีน้ำเหลืองเหลืองๆเขียวๆแล้วค่ะมันไหล ค่ะไหลอยู่ข้างๆศพเนาะค่ะแล้วก็เหม็นเหม็นมากเลยวันนี้คำเกี่ยวในความฝันคำเกี่ยวก็อยากสิฮู้ว่าเอ้าศพผู้ใดเนาะคือเหม็นแท้ก็ย่างไปกับปิดจมูกไปน้ำแล้วก็ไปซ่องไกลๆตกใจค่ะ เห็นศพนั้นตกใจเลย ตกใจจนสะดุ้งตื่นเลยค่ะหลังจากที่เห็นศพฮู้ว่าเป็นศพผู้ใดแล้วค่ะ ตกใจตื่นขึ้นมาเลย ตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกดมหากลิ่นเนาะค่ะเพราะในความฝันน่ะมันเหม็นมาก เหม็นศพอันนั้นมากเนาะ ค่ะก็ตื่นก็มีค่อยหนีเนาะสำหรับความฝัน
อืม
ค่ะ แล้ว
แล้วไอ้ในความฝันนี่คำแก้ว อ่าเห็นศพนี่ฮู้บ่เป็นศพผู้ใด
รู้ค่ะแปลกมากเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าคำเกี่ยวไปฝันถึงเขาได้จังใดเนาะ
ครับ
เป็นศพลุงเหี่ยวค่ะ
อืมบอกมาแล้วขนลุกเลยเนาะ
ค่ะคำเกี่ยวนี่สิได้มีโอกาสได้เว้ากับลุงเหี่ยวหรือได้เจอกันน่ะน้อยมากเพราะว่าตัวคำแก้วนี่จะไม่ใช่คนที่จะไปหาความฝันเนาะเขยอีสานใต้เขาจะไปคนเดียวคำแก้วก็จะอยู่บ้านคอยเฮ็ดงานอย่างอื่นแล้วก็คอยตัดต่อคลิปแล้วก็ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนี่ยเป็นหน้าที่ของคำแก้วเนาะส่วนหลายเขยอีสานใต้เขาจะเอามอเตอร์ไซค์ออกไปเพราะว่ามันบ้านไกล
ครับ
เขาก็จะมอเตอร์ไซค์บางทีเขาเข้าป่าเข้าดงเข้าอะไรเขาก็จะสะดวก ไกลมากแล้วค่ะบ้านของท่านเล่าฝันแต่ละท่าน
ครับ
ค่ะบางที ไปกลับเกือบร้อยโลก็มีเนาะ
ครับ
ค่ะก็ก็เขาก็ไปคนเดียวเอามอเตอร์ไซค์ไปเขาก็ไม่อยากให้คำเกี่ยวไปนั่มอยากไปลำบากตากแดดตากฝนเนาะเขาก็บอกให้ไปเนาะก็จะมีแต่เขยอีสานใต้ที่ไปแล้วก็สนิทสนมกับลุงเหี่ยว แต่คำเกี่ยวก็เคยไปบ้างตอนที่มีคนมอบเงินให้ลุงหรืออะไรเงี้ยก็คือไปด้วย
ครับ
วันไหนที่เขาเอารถกระบะไปคำแก้วก็สิได้ไปแล้วก็ได้เห็นลุงเหี่ยว ถือว่าไม่บ่อย ไม่เกินห้าครั้งที่คำแก้วเคยพอเนาะค่ะก็ไม่ได้สนิทกับแกเท่าไหร่จะมีแต่เขยอีสานใต้ที่สนิทแต่ในฝันน่ะเห็นหน้าลุง เป็นศพที่ว่าผอมๆที่นอนอยู่บนที่น้ำเหลืองอะนะ
อืม
ชัดมาก
แต่
ชัดมากจนสะดุ้งตื่นเลยค่ะ
อ่าความฝันเอ่อความฝันของคำแก้วเนาะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นปริศนา
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านซอยตีวิเคราะห์ตัวเลขเนาะครับ
แต่ว่าคำแก้วก็ไปเปิดตำราดูบ้างแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ตีตามความเข้าใจที่ไม่ต้องตีอะไรลึกซึ้งมากแล้วค่ะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆเลยก็คือเห็นว่าเป็นศพลุงเหี่ยวเนาะ
ครับ
ก็แน่นอนก็คือตีใส่อายุของลุงตอนที่ลุงได้เสียชีวิตเนาะ ค่ะก็ประมาณนั้นเนาะ สำหรับการตีเลข
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็ให้คำแก้วตีตัวเลขให้เบิ่งเนาะว่าคำแก้วมักเลขตัวใดเนาะ
ค่ะ
ฝันแบบนี้
คำแก้วก็ตีมาแล้วเนาะตีตามที่คำแก้วได้ดูมาตีเนาะคำแก้วก็ตี นี่ค่ะ ศพใส่หีบใส่โลงเนาะก็เป็นเลขสี่อยู่แล้วเนาะค่ะน้ำเหลือง น้ำเหลืองก็เป็นเลขหนึ่งน้ำเนาะน้ำเหลืองไหลเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ตายแล้วก็เป็นศูนย์
ครับ อ๋อสี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ก็ตัดเล่นดีกว่าก็เป็นสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์
ครับ
ค่ะแล้วก็อายุลุงเหี่ยวก็คืออายุห้าสิบสามปีเนาะเกิดพอเอ้ยลุงเหี่ยวนะเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
สิบสี่มันก็ตรงกับสี่หนึ่งหนึ่งสี่ข้างบนนี้ที่คำแก้วตีให้อยู่แล้วเนาะค่ะ
ใช่
ห้าสิบสามปีตายไปแล้วก็ใส่ศูนย์เนาะเป็นห้าสามศูนย์
เป็นห้าสามศูนย์ครับ
ค่ะ งวดที่แล้วก็ ศูนย์สี่เนาะงวดนี้ก็ไม่แน่ค่ะศูนย์สามสามศูนย์
ครับ อ่าฝันคำแก้วนี่มันคล้ายๆฝันของลุงจิต ในงวดที่ผ่านมาจำได้บ่
ค่ะที่ลุงฝันว่าศพเน่าเหม็นเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเฮียนี่คำแก้วฮู้บ่ คือคนตายนี่ของฝันของลุงจิตน่ะที่ลุงจิตตีใส่สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะครับคนตายเนี่ยชื่อสี
ค่ะ อืมแล้วก็ตายไปแล้วเนาะ
ลุง ครับลุงจิตก็เลยใส่สี่ศูนย์
ค่ะ อ๋อ
รอบนี้ คนตายชื่อเหี่ยว
เป็นหาว่าเลยค่ะเนาะเหี่ยวหอหีบเนาะเป็นห้าศูนย์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ
ครับ ครับ แต่ก็ตรงกับอายุของลุงเหี่ยวอยู่แล้วให้ให้ตัดเอาห้าศูนย์
ค่ะ คำเกี่ยวใส่ห้าสามศูนย์เนาะถ้าผู้ชมก็ตัดเล่นเป็นห้าศูนย์
ครับ
สามศูนย์
ครับแล้วก็มี
ห้าสามด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งคือศพมีกลิ่นเหม็นแห้งคือกัน
ค่ะ
บ่แน่ อาจสิมีโชคคำแก้วในงวดนี้
ค่ะแต่คำแก้วเปิดตำราเขาบอกว่าถ้าฝันเห็นศพคนตายเน่าเหม็นเนาะ
ครับ
จะมีโชคมีลาภ ที่คำเกี่ยวเบิงเนาะค่ะก็ ก็น่าสนใจก็เลยท่านผู้ชมได้พิจารณาเนาะไม่เคยฝันลักษณะนี้เลยค่ะก็คือในฝันน่ะเหม็นเหม็นศพนะคะเหม็นจนสิหักเนาะ ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ฝันแล้วก็อยากเห็นเนาะเขาเปิดออกมาแล้วก็อยากเห็นว่าเป็นผู้ใดเนาะแต่เห็นเป็นรูปร่างอ่ะเป็นผอมๆนอนอยู่ พ่อไปชะเง้อมองหน้าเท่านั้นล่ะค่ะตกใจจนตื่นเลยก็บ่คิดว่าสิของสิฝันถึงลุงเหี่ยว
ครับ ครับ
ค่ะก็ตอนที่แกเสียชีวิตก็ได้ไปทำบุญตามแกอยู่ค่ะแล้วก็ ตอนที่แกยังไม่ได้เสียเนาะก็ได้แบ่งปันแกอยู่เรื่อยๆเนาะแล้วก็มีท่านผู้ชมที่ใจดีมีเมตตาเนาะค่ะแบ่งปันให้ลุงเหี่ยวกับครอบครัวมาตลอดก็อนุโมทนาบุญด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็มีน้ำใจแบ่งปันเนาะค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับความฝันของคำแก้วเนาะค่ะตัวเลขนี่ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแต่คำแก้วสนใจมากแล้วก็ชอบมากในตัวเลขที่ตีออกมาเนาะ
ครับ
ไปเปิดตำราเขาบอกว่าศพน้ำเหลืองไหล ในตำราเขาก็ตีให้ศูนย์สามห้าแล้วก็สี่หนึ่งเนาะ ค่ะแล้วก็ตีอีกหลายตัวอยู่แต่คำแก้วชอบตัวนี้แล้วบังเอิญว่ามันมาตรงกับอายุของลุง
ครับ
ด้วยแล้วก็ตีตรงตัวเลยก็คือศพสี่น้ำเหลืองหนึ่ง มันก็ตรงตัวเนาะ
ใช่
ตายก็ศูนย์
ครับ
มันก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ ทั้งตำราทำนายฝันแล้วก็ตีแบบชาวบ้านเราเนาะ
ค่ะก็มันก็ตรงกันเนาะ
ใช่
ค่ะก็คำแก้วก็ชอบในตัวเลขนี้มากก็จะนำไปเสี่ยงโชคดูด้วยเดี๋ยวจะ อธิษฐานบอกลุงเหี่ยวด้วยว่าให้คำแก้วถูกเลขอันนี้นะถ้ามันออกเนาะคำแก้วก็จะได้ไปแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ของลุงเหี่ยวได้ใช้ด้วยค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะจุดธูปบอกลุงเนาะค่ะจากได้ก็อยากให้ออกเนาะฝันเวลามาเล่าเนี่ยคำแก้วเกรงใจท่านผู้ชมมากๆเนาะค่ะย่านว่าความฝันที่ เล่าไปมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนเนาะค่ะแต่อันนี้มั่นใจและในฝันก็คือชัดมาก
ครับ
มั่นใจในความฝันของตัวเองที่เล่าไปเนี่ยค่ะมันชัดเจนเนาะค่ะก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะและเดี๋ยวเขยอีสานใต้ถ้าเข้าฝันยังไงก็จะมานำเสนออีกเช่นเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะก็อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังค่ะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับความฝันของคำแก้วค่ะแล้วก็ฝากติดตามรับชมความฝันของท่านอื่นๆด้วยค่ะบางท่านก็ยังไม่ได้ตามเนาะ
ครับ
ค่ะหลายๆท่านก็ จริงใจที่จะเล่าฝันแล้วก็แบ่งปันเนาะค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขแล้วค่ะในการทำการทำงานแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินในงวด หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ